สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการตั้งค่า Woocommerce นะครับ ให้ไปที่ Woocommerce แล้วเลือก Setting ครับ ในหัวข้อ General จะเป็นการตั้งค่าพื้นฐานนะครับ จะเป็นการตั้งค่าที่อยู่ของร้านนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นการเปิดขายให้กับประเทศใดบ้างครับ ต่อไปจะเป็นการส่งให้กับประเทศใดบ้างครับ Currency จะเป็นสกุลเงินนะครับ อันนี้จะเป็นตำแหน่งของสกุลเงินครับ Number of decimal คือจุดทศนิยมนะครับ เสร็จแล้วกด Save Change ครับ ต่อไปจะเป็นแท็บ Product นะครับ ให้เอาติ๊กถูกออกที่ Enable Star Rating on Review ครับ คือปิดการให้คะแนนสินค้าเราครับ อันนี้จะเป็นค่าน้ำหนักของสินค้านะครับ อันนี้จะเป็นค่าขนาดของสินค้านะครับ เสร็จแล้วกด Save Change ครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าระบบบัญชีและความเป็นส่วนตัวนะครับ อันนี้จะเป็นการอนุญาตให้ลูกค้าสามารถทำการสั่งซื้อสินค้าโดยไม่ต้องทำการลงทะเบียนในเว็บไซต์ก่อนหรือไม่ครับ อันนี้จะเป็นการอนุญาตให้ลูกค้าสามารถล็อกอินเข้าในบัญชีที่มีอยู่แล้ว ระหว่างการชำระเงินได้ครับ สามารถทำการลบข้อมูลส่วนบุคคลและการดาวน์โหลดไฟล์ในกรณีที่ลูกค้าร้องขอให้ทำการลบครับ สามารถกำหนดหน้าแสดงนโยบายส่วนบุคคลได้ครับ สามารถกำหนดระยะเวลาในการเก็บข้อมูลการสั่งซื้อสินค้าได้ครับ เสร็จแล้วกด Save Change ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำการตั้งค่า Woocommerce ขอบคุณครับ